สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของ VIP เช้านะคะ กับ VIP บ่ายประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 65 เนาะตัวเด่นของเราก็คือ 9 กับ 7 นะคะ ตัวรองก็คือ 0 กับ 2 90 91 92 97 99 70 72 75 76 79 0 ก็ 0 0 0 2 07 09 จับคู่ออเดอร์ 20 27 29 3ตัวก็ 792 099 092 791 แล้วก็เลข 100ต่อไปนี้ก็อีบ่าย ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 ต่างกันที่เลข 6 กับ 2 เด้อ 61 62 64 67 68 69 90 92 93 94 96 97 679 693 793 142 970 จับคู่ไขว้ก็ 60 06 69 96 67 76 90 09 97 79 จับคู่ไขว้เอาก็ได้เนาะง่ายๆสั้นๆ แต่เราวางแนวทางตัวเด่นไว้ให้แล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้โชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมาไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe ให้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ